ดูดูความแรงและความเย็นนะครับจะเย็นแค่ไหนครับ โอ้เย็น เย็นอยู่ได้พี่น้องคุณน่ะ เดี๋ยวเรามาดูพัดลมราคาสองอ่าราคาร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นพัดลมแขวน พัดลมเพดาน มันคือ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวสเปคเขาบอกว่ากินไฟไม่มากนะครับ ประมาณ แปด วัตต์หรือสิบหรือสิบแปดวัตต์นี่แหละครับ กินไฟไม่มาก ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองประกอบใช้ดูกัน ดูดูความแรงและความเย็นนะครับจะเย็นแค่ไหนครับ โอ้เย็น เย็นอยู่ได้พี่น้องคุณน่ะ
เบิ่งดูมันกินไฟคัก
บ่ เอาเอาสเปคอยู่ในร้านให้ดูนะครับถือว่าเย็นเย็นอยู่นะครับ
เออ เย็นอยู่
แต่แต่ครั้งนี้ครั้งนั้นเราก็ต้องดูว่าเขาจะใช้งานได้ ได้นานแค่ไหนนะครับ แต่ถามว่าความเย็นเย็นอยู่นะครับ เดี๋ยวสวิตช์เดี๋ยวเราจะไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับปลั๊กเปิดปิดหลอดไฟนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งติดตั้งในห้องนอนนะครับ อยู่ที่เถียงนา ตัวนี้กินไฟ สิบแปด วัตต์ สิบแปด วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูแกะสวิตช์ออก แกะสวิตช์ออก มาดูกลไกสวิตช์ของเขานะครับทำมา จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ กลไกสวิตช์ของเขา เดี๋ยวเราจะไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกเลยนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ นี่ ทำเก็บไว้เหมือนเดิม ต่อสายไฟแล้วนะครับ เหลือแต่ต่อ จ้ำเข้าเข้ากับ สวิตช์ เปิดปิดไฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ใส่แผ่นฟ้าก่อน ตอนนี้ก็ปิดแผ่นฟ้าเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ก็สวยนะครับ ร้อยกว่าบาท อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเข้าเข้าสวิตช์ทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ อยู่ที่เต้านี้ ไฟเป็นไฟของโซลาร์เซลล์นะครับ โอเค แกะเต้าไฟกันนะครับ
ไปแล้ว
นี่ไงเราก็ทำการล้างสวิตช์ที่ผมเอามาใส่เป็นสวิตช์เก่านะครับ ที่หาใช้จากจากเถียงนี่แหละ จากเถียงนานี่แหละครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาจ้ำจ้ำแล้วก็ลอง test เปิดดูกันนะครับ เดี๋ยว ต่อปลั๊กไฟก็ต่อแบบธรรมดาเลยนะครับ ต่อแบบไฟ Ac ทั่วไปนะครับ สำหรับ ต่อเต้า ต่อต่อสวิตช์ปลั๊กปิดเปิดไฟนะครับ ก็ต่อแบบธรรมดา ตัวนี้เป็น ปิดเปิดปิดเปิด อ่ากาว กาวกับลายเข้ามาแล้วก็ ส่วนกาวเข้าฝั่งนี้ลายมาฝั่งนี้ก็พ่วงมาเหมือนกันนะครับ ส่วนส่วนส่วนตัวสวิตช์ไฟก็ <coughs> ก็เอา ตัวกาวก็ได้นะครับ ลายก็ได้เข้าด้านล่างนะครับ ส่วนสายที่จะไปเป็นหลอดไฟหรืออะไรที่เราต่อไปใช้นะครับ ก็ให้สายหนึ่งเข้าตัวปิดเปิด อีกสายหนึ่งเข้าอีกฝั่งหนึ่ง สมมติว่าด้านล่างเป็น เป็นเป็นสายกาว ด้านบนเป็นไฟนะครับ ก็ เอาสองสายที่มาจากหลอดไฟเข้าตัวปิดเปิดตัวหนึ่งแล้วก็เอามาเข้าตัวตัว เส้นไฟนะครับ เส้นลายวิ่งมานะครับ เส้นหนึ่งไฟก็จะติดนะครับ อ่ะก่อนที่จะประกอบคืนเดี๋ยวผมจะลองเทสนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเทสกันเลยนะครับ เป็นเป็นพัดลม สิบแปด วัตต์นะครับของ Ac นะครับ ก็ประหยัด ไฟดี เลยสั่งมาลองติดตั้งดูนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สิบแปดวัตต์นะครับ เดี๋ยวดูความเย็น ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็เย็นเย็นอยู่ประมาณนึง นะครับ เย็นอยู่ประมาณนึง ถือว่าเย็นอยู่นะครับ สิบแปดวัตต์ อ่ะโอเคเลยครับ ถือว่า ของใช้งานได้ปกตินะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อยู่ในอะไรก็เย็นดีสบายนะครับ บ๊ายบาย